Marmink ก็จะชอบเอาผ้า มาคลุมหน้าปิดหน้าปิดตาวิ่งไปวิ่งมาในบ้าน แล้วก็วิ่งไปชนเหลี่ยมเสา ทำให้หน้าผากเนี่ยแบบแตกเลย
ไปชนเสา
โอ้โห
เย้ เรามาสวัสดีทุกคนกันก่อนนะคะ พวกเรา CGM forty-eight สวัสดีเจ้า พร้อมเพรียงกันสักที ต่อไปพี่จะให้พวกเราแบบว่าเมามอยคุณแม่เฮ้ยไม่ไม่ใช้คำว่าบอกเล่าดีกว่าเมามอยดูแบบว่า กลัวบาปนิดนึงเออ พี่ขอเล่าก่อนเลยพี่มีเรื่องพี่มีเรื่องนึงแม่พี่นะคะ
มามา
เวลาที่ถ้าสมมติว่าหัวเราะมาก ๆ เขาจะไอค่ะ มีตัวอย่างให้ดูก็คือ คืออย่างนี้จริงๆ คือเวลาแบบเพื่อนจนป่านนี้คือเพื่อนล้อแบบตลอดเลยอะแม่คุยไปสักพักนึงก็ <coughs> อย่างเงี้ยทุกครั้งเลยใช่ก็เลยแบบว่าเป็น special ของแม่เลยนะคะอันนี้เป็น signature
ก็คือปกติก็อยู่กับแม่เหมือนเป็นเพื่อนกัน ก็คิดว่าแม่ก็เป็นคนตลกเหมือนแม่พี่ปอง <laughs> ใช่
จริงแม่เจดาตลกนะ แบบว่าเคยไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออใช่ใช่
แม่แบบ แบบว่าพูดตลอด
แม่พูด
แล้วก็
แม่ชอบพูดว่า
ที่เจอหมีอ่ะ
ใช่ แม่เล่าเรื่องพี่มิงให้ทุกคนฟังหมดเลยอะ
สำหรับแม่ Marmink เหรอรู้สึกว่าแม่อะเป็นคนที่เวลาคุยอ่ะเขาจะแบบว่าคุยสนุกมากๆหมายถึงว่าแบบเวเวลาเขาเล่าอะไรอ่ะเขาจะแบบ เล่าแบบรัวมากแล้วก็รายละเอียดแบบชัดเจนมาก
แล้ว
แบบเขาจะพูดแบบรัวแล้วแบบถ้าเกิดว่าเราแบบว่าสติหลุดนิดนึงอ่ะเราจะแบบ
ฟังไม่ทัน
แม่พูดอะไรอยู่อะไรเงี้ย
ขออี กรอบนึง
ใช่แล้วก็แบบชอบถามแม่ว่าแม่แม่หายใจทางไหนอ่ะ แล้วแม่เล่าละเอียดมากแล้วแบบชอบทำหน้าทำตาอย่างนี้นะ Marmink แล้วแม่ก็แบบไปเจอนู่นนี่นั่นแล้วแบบคือแบบเห็นภาพชัดเจนมากค่ะทุกคนใช่
เมื่อวานอ่ะมีการแบบว่า brief ประชุมนิดนึงใช่ไหมแล้วตอนแรกอ่ะก็ยังไม่รู้ว่าแม่ใครเป็นแม่ใคร แต่พอแม่ Marmink พูดขึ้นมาเท่านั้นแหละหนูพูดเลย
รู้เลย
แม่ Marmink เสียงเหมือน Marmink มากเลยแบบการพูดกันจ้ะค่ะสวัสดีค่ะ อย่างเงี้ยพี่แบบแม่ Marmink ชัวร์ๆเหมือนมากใช่อ่ะคนต่อไปน้องพันธุ์น้องพันธุ์ลูก
ค่ะมันจะมีช่วงหนึ่งค่ะ ช่วงนั้นน่าจะแบบแม่เปลี่ยนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือปกติทำงานในห้างใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ตอนนั้นก็ทำงานแบบไม่ได้ในห้าง แล้วคือก็กลับบ้านดึกค่ะ แล้วแบบบางทีมันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบแม่ก็จะกลับมาไม่อาบน้ำ
อ้าวอ้าวแม่
พี่นึกว่านอนเลย
อ้าวแม่
อาบน้ำแต่ว่านอนเลยใช่ค่ะแล้วตอนเช้าค่อยไปอาบน้ำ
พี่นึกว่าจะมาเวซึ้งสิ
ใช่แบบ
เออซึ้งเลยอ่ะ
เมื่อกี้พี่แบบเตรียมซึ้งแล้วนะ
กลับมาคือไม่อาบน้ำนะ
อ๋อ
นอน
เอาแม่อะพัน
จริง
เอาเอาน้องพิมพ์ก่อนแล้ว
อ่ะได้ได้อ่ะน้องพิมพ์
ได้ค่ะหนูจะย้อนไปค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะ
อ่าได้ลูก
ตั้งแต่หนูอยู่ในท้องคุณแม่
หนูจำความได้ด้วยเหรอ
จำความได้เหรอ
แม่เล่าให้ฟัง
อ๋อ
ก็คือมีเรื่องอยู่ว่าพี่สาวหนูค่ะไปโรงเรียนเขาก็เลยไปขับรถไปรับพี่สาวหนูค่ะหลังเลิกเรียนแต่ว่าไปกับคุณน้าแล้วเหมือนมีรถคันนึงเขาปาดหน้ารถคุณแม่หนูคุณแม่หนูก็ลงไปแบบทำไมทำอย่างนี้
แม่บวกมาก
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ใช่ค่ะแบบไปหาเรื่องเขา
โอ้
สุดยอด
ถือว่าแบบว่าเป็นคุณแม่สาย fighter
โอเคอ่ะส่วนตัวหนูหนูไม่ได้ว่าเป็นการเมาแม่ดีกว่าแต่ว่าเป็นแบบ relationship เล็กๆที่แบบเวลาหนูกับแม่แบบมีอะไรแบบที่แบบ ไม่เรียกว่าเถียงดีกว่าเรียกว่าแบบหารือกันมันจะมีความว่าแบบแบบแม่ แล้วแม่ก็จะแบบ
โตวาทีมาโตวาที
นี่ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องคุณแม่แบบเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอละกันไว้เบรกหน้ามาดูกันว่าเรามีอะไรเกี่ยวกับแม่กันค่ะ
ไปเลยค่ะ
บ๊ายบาย
เย้
ก็ช่วงนี้เนี่ยหลังจากช่วงแรกนะที่เราได้เมาท์มอยคุณแม่ไปแล้วเราก็อยากจะให้คุณแม่เล่าเรื่องลูกๆกันบ้างค่ะสมัยก่อน มีวีรกรรมอะไรไหมอะไรประมาณนี้ค่ะคุณแม่ต้องพิมพ์ก่อนเลยค่ะ
เออน้องพิมพ์เนี่ยจริงๆจะเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นนักเลงในบ้านค่ะ
เป็นอะไรนะคะ
นักเลงเลยเหรอ
สมัยน้องพิมพ์เด็กๆเนี่ยค่ะบ้านบ้านคุณแม่จะมีแต่ลูกสาวใช่ไหมคะเวลาสาวๆอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะก็ ทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าเอ่อทะเลาะกันเนี่ยน้องพิมพ์ก็จะเหมือนแบบเกเรกว่าคนอื่นเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เหรอ จริงเหรอน้องพิม
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ย น้องพิมพ์ก็เดินไปเลยผึบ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 ไปเอานวมของคุณแม่ใส่มือแล้วก็ ท้าเลยมามาใครจะต่อยมามา
จริงเหรอ มีอะไรจะแก้ต่างไหมคะ
ชีวิตเราต้องสู้
โอเคคนต่อไป คุณแม่น้องเจดาค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งอันนี้คือสักประมาณตอนเจดาปห้าปหกเจดาไม่รู้คิดยังไงมาม่าค่ะเดี๋ยววันนี้หนูจะทำข้าวให้มาม่ากินเอง
อ๋อจำได้จำได้
มาม่าก็แบบเฮ้ยลูกฉันเราบอกว่าแต่มีข้อแม้ว่ามาม่าจะต้องไม่เข้ามาในครัวในระหว่างที่หนูทำกับข้าวนางก็เข้าครัวไปเลยแล้วแม่ก็นั่งอยู่ข้างนอกเนาะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเจดาคะถึงไหนแล้วลูกแม่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเด็ดขาดเลยนะอะไรเงี้ยอ่ะผ่านไปสามชั่วโมง เจดาออกมา
นิดหน่อยหน่อย
เจดาออกมาแบบแม่แม่แม่หนูพร้อมแล้ว ไอเราก็เฮ้ยจะได้กินข้าวสักทีคือลูกอะทำสเต็กออกมาแต่แม่ก็ชิมแม่ชิมแม่ชิมก็บอกเอออร่อยกินได้นะอร่อยมากๆเลยในใจก็นึกทำตั้งสามชั่วโมงกินเถอะกินเถอะ
แม่หนูหมัก
แรงละ
หนูหมัก
เปิดเปิดเข้าไปในห้องครัวคือแบบเฮ้ยฉันนึกว่าแกล้างจานด้วยอะไรด้วยครัวเละมาก เข้าไปในครัวโอ้โหลูกทิ้งงานไว้ให้เยอะเลยลูก
ลูกลูกเหลือไว้ให้แม่เก็บ
โอเคงั้นเราไปต่อกันที่คุณแม่คนต่อไปนั่นก็คือคุณแม่น้องพันธุ์นั่นเองค่ะ
ก็ตอนตอนนั้นน้องอายุประมาณแปดขวบอะค่ะช่วงเวลากลางคืนก็สักสี่ทุ่มค่ะแม่กลับมาเข้ามาในห้องนอนนะคะคือทุกคนก็หลับหมดแล้วนะคะรวมรวมทั้งน้องด้วยเอ่อคือแม่เห็นปากของน้องเนี่ยกำลังเคี้ยวอะไรอยู่แม่ก็เปิดไฟแล้วก็ก้มลงไปดูนะคะเห็นน้องกำลังเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ค่ะคือตอนนั้นอะน้องหลับสนิทแล้วนะคะแล้วก็ <laughs> ใช่คือหลับแล้วค่ะคือไม่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ซึ่งแม่เห็นน้องกำลังเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ในตอนนั้นค่ะค่ะคือใจหายถ้าเกิดว่าเรามาช้ากว่านี้อะค่ะก็ไม่รู้ว่า
น้องก็อาจจะเคี้ยวถึงยันเช้า
เป็นยังไงบ้างเนาะแต่ว่าน้องบอกว่าน้องเคี้ยวน้องก็ไม่รู้สึกตัวคือหลับไปเลยอะค่ะค่ะก็ก็ถือว่ายังเป็นความโชคดีค่ะที่ที่แม่กลับมาเห็นก่อน
ดีนะไม่เคี้ยวถึงยันเช้า
คนต่อไป แม่พี่ฟอ
ไม่กลัวหรอกเขาเตรียมมาแล้ว
จะมีแค่ตอนที่เขาเกิดมาตอนเด็กๆอ่ะเขาจะเป็นคนที่ตัวเล็กเขาก็จะมีน้องสาวเขาก็จะน้องสาวเขาก็จะโตมาทันเขาเราก็เลยต้องพาเขาไปหาหมอพอไปหาหมอเสร็จปุ๊บก็เลยได้รู้ว่าเขาอ่ะกระดูกโตช้ากว่าอายุไปสองปีสิ่งที่หมอต้องทำก็คือว่าเขาอ่ะจะต้องกินเนื้อสัตว์ให้มากแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ตอนเด็กๆเลยแล้วสิ่งที่เราที่เขาจะต้องทำเสมอคือเวลาเขากินข้าวเสร็จเราอ่ะจะต้องไปแอบดูว่าเขาเอาหมูเอาลูกชิ้นซ่อนอยู่ในเส้นซ่อนอยู่ในที่ต่างๆหรือเปล่านี่นี่คือสิ่งที่ที่เราจะต้องคอยตามเช็คเขาอยู่ตลอดว่าเขากินเนื้อสัตว์ไหมแต่พอสุดท้ายก็คือได้มาเท่านี้ค่ะโตเต็มที่ที่สุดที่หมอกะไว้
ใช่ตอนเด็กๆหมอเคยพูดว่าจะสูงได้แค่นี้เหมือนแบบว่าที่แม่เราก็คือเออเอาพยายามเอาลูกชิ้นไปซ่อนไว้ในช้อนอะช้อนช้อนกลางใช่แล้วก็คว่ำไว้เก็บลูกชิ้นไว้แล้วก็บอกว่าแม่กินเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็รีบไปเรียนเพราะไม่ชอบกินสมัยก่อนรู้สึกมันไม่ค่อยอร่อยโตมาก็คือกินทุกอย่างเลย <laughs> กินไม่เลือกหน้าเลยค่ะตอนนี้
แม่
เฮ้ยอย่าดูแม่ดิ
ดูสิดูนี่เสียงปกติใช่แม่มีอะไรเล่าบ้าง
มีอยู่วันหนึ่งเขาก็แม่ก็ให้ดูโทรทัศน์นะคะแล้วแม่ก็ไปเข้าห้องน้ำเหมือนจะไปอาบน้ำหรือไปทำอะไรสักอย่างแม่จำไม่ได้ละประมาณสี่ขวบเนาะทีนี้วันนั้นนี่เปิดการ์ตูนสมัยนั้นมันก็มีหลายๆเรื่องนะคะแต่เรื่องหนึ่งที่ชอบดูก็คือ Swiper Backpack อะไรประมาณนี้ยังไงคะอันนี้คือการ์ตูนโปรดที่ชอบดูเลยแม่ก็หายไปเข้าห้องน้ำพอแม่กลับมาเท่านั้นแหละแม่เห็นเด็กคนนึงยืนอยู่หน้ากระจกในมือถือกรรไกรอยู่นะคะเดาซิเกิดอะไรขึ้น
ตัดผมตัดผม
ผมทรงดอร่าก็มา ลูกแปลงผมกลายเป็นโดล่าซะอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
เป็นโดล่าแบบเต๋อๆนะ ถ้ามีภาพปรากฏ
แปลงร่าง
แบ็คแพ็ค
ตกใจมากเลย <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ประมาณนี้
คนต่อไป
ต่อไป
คุณแม่ พี่ Marmink ค่ะ
คือ Marmink อ่ะตอนเล็กๆเนี่ยตอนเกิดมาตัวเขาจะเล็กๆกลมๆเหมือนลูกขนุน ปากนิด <laughs> ปากนิดจมูกหน่อยน่ารักแล้วเวลาอุ้ม Marmink อ่ะเวลาอุ้มมาแล้วก็วางลงไปในเปลอ่ะ Marmink จะกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยเพราะว่ามันแบบมันกลิ้งหลุดมืออ่ะ แล้ว Marmink อ่ะพอโตมาหน่อย Marmink ก็จะติดผ้าหมีคือ Marmink จะเรียกมันว่าผ้าหมีแต่มันเป็นผ้าที่แบบห่อตัว ห่อตัวมาตั้งแต่ที่โรงพยาบาล Marmink จะติดผ้าผืนนี้มากไม่ว่ามันจะเหม็นแค่ไหน Marmink ก็จะแบบกอดหอมด้วยความแบบว่า โอ้โหรักมากอะไรอย่างนี้
เอามาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
แม่จะเอาไปซักก็ไม่ยอมเพราะว่ากลัวผ้าจะเปื่อยแล้วทุกๆคืน Marmink ก็จะขอให้แม่เล่านิทานให้ฟัง
อ๋อ
แล้วมันมีอยู่คืนหนึ่ง คือคือเวลาเล่านิทานเนี่ย Marmink ก็จะให้แม่อ้าแขนเป็นแม่ไก่แล้ว Marmink ก็จะเข้ามาซุกเป็นแบบว่าหนูอยู่ในปีกแม่ไก่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือฟังนิทานแบบอย่างมีความสุขมากเลยอะไรอย่างนี้ส่วนเรื่องวีรกรรมของ Marmink มันมีเยอะมากขอ
อุ้ย
เอาแล้ว
บอก ความที่ Marmink เนี่ยเป็นเด็กที่ พลังเยอะมากตอนเด็กๆคือแบบว่า
ตอนเด็ก
พลังเยอะมากก่อนจะนอนก็คึกมากจะต้องขึ้นมากระโดดบนเตียงแบบว่าโอ้โหแบบ คือแม่ต้องบอกว่าหยุดหยุดได้แล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็คือ Marmink เนี่ยในความซนของ Marmink อ่ะ Marmink ก็มักจะทำให้ตัวเองอ่ะเจ็บตัวอยู่เสมอ
โอ้ย
บางทีก็กระโดดจนแบบตกเตียงแล้วก็หัวโนหน้าผากปูดบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนวัยที่ก่อนจะเข้าอนุบาลอ่ะ
ลูกลิงวะเนี่ย
มีอีก
Marmink ก็จะชอบเอาผ้า มาคลุมหน้าปิดหน้าปิดตาวิ่งไปวิ่งมาในบ้านแล้วก็วิ่งไปชนเหลี่ยมเสา ทำให้หน้าผากเนี่ยแบบแตกเลยอ่ะ
ไปชนเสา
โอ้โห
เอ้า
แล้วแม่ก็ต้องพาไปหาหมอพอพอหมอเห็นอ่ะคือนอนให้หมอตรวจแบบนิ่งเฉยมากอ่ะคือไม่ร้องสักแอะนึงเลยอ่ะ
พักไปแล้ว
อืมเก่งมากเลยนะ
อะไรอ่ะเขาเขา
แล้วคุณหมอก็
พี่มด
เป็นไรอ่ะแม่
คือคุณหมออ่ะแปลกใจแล้วก็ ถามแม่ว่าเออคุณแม่ครับน้องเคยร้องไหม <laughs> แม่ก็บอกว่า แม่บอกว่าร้องค่ะร้องน่าจะชาๆแบบมึนๆหรืองงๆอยู่มั้งคะอะไรอย่างนี้แล้วก็
อ่า
ยังมีอีกเรื่องนึง
เอาเรื่องสุดท้ายใช่ไหมแม่
ได้ได้ได้
ความ
เรื่องสุดท้ายนะพอแล้วอ่ะ
ขออีกสักสองเรื่องสั้นๆนะลูก
โอ้ แม่เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกินเบรกนะคะ
เดี๋ยวมันจะเกิน
Marmink เราอยู่ไกลกันเนาะแต่เราก็คิดถึงกันทุกวัน
อืม
เวลาคิดถึงก็โทรหากัน วันนี้เป็นวันแม่แม่ก็จะขอถือโอกาสอวยพรให้ลูกซึ่งทุกๆวันแม่ก็อวยพรให้หนูอยู่แล้ว เนาะ วันนี้แม่ก็จะขออวยพรให้ ให้หนูมีความสุขกายสบายใจ ไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ขอให้หนู มีความสุข ดูแลสุขภาพให้ดีรักมากนะจ๊ะลูกคิดถึงจ้า
ฉันมีเธอที่เป็นดังบ้านของหัวใจ หากแค่ไม่ยอมแพ้ เราต้องไปได้ถึงสักวัน และทุกทีที่ฉันเสียใจ แค่หันไปแล้วได้เจอเธอ ก็มั่นใจ ต่อให้ไกลเท่าไรก็สู้ไหว เพราะฉันมีเธอรออยู่ ฉันมีเธอ ที่เป็นดังบ้านของหัวใจ หากแค่ไม่ยอมแพ้ เราต้องไปได้ถึงสักวัน และทุกที